นะครับต่อไป creativity ก็คือ ที่นี่ วิชาทัศนศิลป์วิชานาฏศิลป์วิชาการละคร ปรับมาอยู่ในรายวิชาเดียวกันชื่อวิชาว่า creativity คือออกแบบทั้งสามเนี่ยมารวมกันแล้วเอาผลงานปลายทางที่จะออกเป็นชิ้นงานขึ้นมาว่าเด็กจะทำออกมาเป็นอะไร นะครับ ต่อไปหน่วยบูรณาการ8กลุ่มสาระเวลาเราออก field trip เนี่ย เรามีธีมก็เรียกว่า topic หรือหัวข้อใหญ่ออกมาที่เราจะไปศึกษาแต่ในขณะเดียวกัน8กลุ่มสาระต้องรวมกันออกแบบว่าคุณจะเรียนอะไรในธีมนี้ นะครับในธีมนี้คุณจะเรียนเรื่องอะไรวิธีการเรียนอย่างไรและวิธีการประเมินอย่างไรแล้วให้คะแนนเท่าไหร่ เวลาออกไปแล้ววันนี้เป็นวิชา1 2 3ภาคบ่ายเป็นวิชา1 2 3แล้วให้เด็กปฏิบัติแล้วก็ประเมินเรียกว่าการบูรณาการ8กลุ่มสาระไม่แยกว่าของใครของมันเพราะฉะนั้นฝึกครูให้ทำงานเป็นทีมเป็นสามัคคีนะครับ นี่คือลดการบ้าน การบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปวดหัวสำหรับนักเรียนยุคปัจจุบันนักเรียนหนึ่งคนคุณให้การบ้านทุกคนไว้สมมติว่าท่านมีครูอยู่21คนแล้วเข้าสอนพร้อมกันในวันนี้แล้วให้การบ้าน21เรื่อง ท่านคิดว่านักเรียนคนเดียวทำได้ไหม ยากไหม เพราะนั้นขณะนี้ในระหว่างที่กระทรวงกำลังคิดเรื่องที่จะลดการบ้านเนี่ยที่นี่เราลดแล้วผมลดแล้ว ผมให้ครูลดการบ้านครูก็ถกเถียงเหมือนกันผมไม่ลดผมไม่ลดผมไม่ลดถ้าไม่ได้มีคุณภาพผมไม่ลดเด็กว่าผมบอกต้องลด แต่คุณต้องหาวิธีการมาลดยังไงใครบ้างที่ไม่ลด ให้เวลาไปคิด1 สัปดาห์แล้วกลับไปประชุมครั้งใหม่เนี่ยมาคุณหาวิธีลดมาอย่างไรแต่คุณภาพไม่ตกหล่น เพราะการบ้านบางทีก็เป็นขยะสำหรับนักเรียนนะคุณก็เช่นให้ไปลอก หนังสือมา3หน้า4หน้าแล้ว มันลอกมาทำไม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการบ้านมันควรจะเป็นเรื่องที่ได้คุณภาพ เพราะฉะนั้นใครสามารถที่สอนและสอบได้ใน1ชั่วโมงใน50นาทีนะ pre-test post-test แล้วก็เก็บหลายๆครั้งเพราะฉะนั้น ที่ Teach Less Learn More ครูก็ต้องคิดหนักใช่ไหมครับครูต้องคิดหนักกว่าจะได้แผนการสอนมาเนี่ย นะครับนั้นจึงลดการบ้านปีหน้าในทั้งประเทศก็คงจะประกาศลดการบ้านเนี่ย เพราะเด็กมันจ้างทำแล้วในกรุงเทพ มีคนรับจ้างทำการบ้านกันเยอะแยะมากมายมหาศาลเป็นอาชีพที่นอกเหนือจากเรียนพิเศษสอนพิเศษ นะครับ ต่อไป PBL ครับ PBL ก็คือ Project Based Learning and Problem Based Learning ก็คือทำเป็นโครงงาน นะครับ วันนั้นในศตวรรษที่ 21 ก็มีทักษะชีวิตและสมรรถนะ ในศตวรรษที่เพื่อนำไปใช้ และแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ที่นี่เราจะไม่เน้นเรียนเพื่อสอบ แต่จะเน้นเรียนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การไปสอบก็คือการไปพบปัญหาในชีวิตประจำวันใช่ไหม เพราะนั้นคุณต้องเอาความรู้ที่ได้ ไปแก้ปัญหาให้ได้ ไม่ใช่ไปนั่งเรียนอยู่นะ นั่งจด ฟัง เลิก แต่นี่ต้องได้คิดได้ทำได้ปฏิบัติได้นำเสนอนะครับ ต่อไปการประเมินผลประเมินผลก็ประเมินผลความรู้ประเมินผลกระบวนการและประเมินผลคุณลักษณะ นะครับ ที่นี่ผมบังคับ knowledge เนี่ยประเมินผลด้วยข้อทดสอบแบบปรนัย4ข้อ4ตัวเลือก5ตัวเลือก6ตัวเลือก เวลาท่านสอบโอเน็ตเห็นไหมครับ พิมพ์เขียวที่ให้มามันมีข้อสอบ4ตัวเลือก5ตัวเลือก6ตัวเลือกจับคู่อะไรต่างๆนี่ต้องฝึกให้เด็ก คุ้นชินกับการทำข้อสอบลักษณะแบบนี้ใน4รายวิชาภาษาไทยคณิตวิทย์ แล้วก็ภาษาอังกฤษใช่ไหมในม.3 แต่ในม.6 เนี่ยมันมากกว่าใช่ไหมมีสังคมเพิ่มเติมไป เพราะนั้นอัตนัยนี่สำคัญ อัตนัยเติมคำเขียนตอบแสดงวิธีทำนี่ต้องฝึกให้เด็กทำ ถ้าเด็กไม่ทำแบบนี้มันก็ทิ้งดิ่งแต่กขมันทิ้งดิ่งไม่รู้ฉันก็ทิ้งดิ่งไม่รู้ฉันก็ทิ้งดิ่งแต่นั้นให้มันฝึกส่งกระดาษเปล่าไปบ้างหรือมันก็เขียนว่าขอความเห็นใจกับครูครับผมทำไม่ถูกแล้วจะพบสิ่งเหล่านี้จนกว่าเขาจะทำได้ ต้องฝึกให้เขาทำให้ง่ายก่อนสอนให้ยากแต่ออกข้อสอบให้เขาทำได้ เข้าใจนะคุณครูนะ สอนให้ยาก สอนให้หนักเลยสอนให้เขาเข้าใจแต่เวลาออกข้อสอบมันให้เขาทำได้ เขาจะเป็นกำลังใจค่อยๆทำค่อยๆขึ้นนะครับ ต่อไปวัดกระบวนการทักษะกระบวนการปฏิบัติและผลงานวัดที่ว่าเขาทำไหมแล้วก็ผลงานไหม วัฒนะ attitude ก็คืออุดมการณ์ของหลักสูตรที่นี่เราจัดการศึกษาเพื่อให้ถึงซึ่งอุดมการณ์ของหลักสูตรหรือยานากาวะโมเดล และก็ไปทำจิตสาธารณะ Public Mind เดี๋ยวยานากาวะโมเดลเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นเราก็จะเห็นว่ายานากาวะโมเดลคืออะไร นะครับต่อไปเร็วๆนะการบริหารแบบญี่ปุ่นนะครับนี่2 โมงแล้ว <laughs> อย่างครึ่งชั่วโมงการบริหารแบบญี่ปุ่นเนี่ยที่ท่านวิเชษว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ นะครับ ที่นี่ ยานากาวะสไตล์ก็คือ1นักเรียนต้องมาโรงเรียน อยากมาโรงเรียนเพราะมีความสุข นักเรียนที่นี่อยากมาโรงเรียนเพราะมีความสุขทำยังไงครับ1ต้องสนุกกับการเรียน เพราะฉะนั้นการสนุกกับการเรียนเพราะมีครูเก่งนะครับครูต้องเก่งครูต้องเข้าใจนักเรียนรายบุคคลครูก็ต้องถึงจิตวิญญาณของนักเรียนรายบุคคล แล้วครูก็ออกแบบกิจกรรมที่จะร่วมพัฒนานักเรียนรายบุคคล นะครับ2อาหารต้องอร่อย อาหารอร่อยเนี่ยเพราะมีความสะอาดมีความอร่อยตามธรรมชาติของอาหารแล้วก็ต้องเพียงพอ นะครับ 3การบริการระหว่างพักกลางวันเนี่ยนะครับ ต้องดีด้วยเพราะมีสากลร้านค้ามีสากลให้นักเรียนเข้าไปซื้อของ ซึ่งตอนนี้เรากำลังวางแผนพัฒนาอยู่เราแค่เริ่มต้นนะตรงนี้แต่มีร้านค้า ที่จะขายของบริการให้นักเรียน แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนมี Wi-Fi ให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลอะไรต่างๆแต่ว่าโทรศัพท์เราจะเก็บนะคอมพิวเตอร์เราก็จะเก็บจนกว่าจะถึงวิชาเรียนครูก็จะมาเอาไปตามนั้นต้องครูต้องเป็นคนกำหนดว่าจะใช้โทรศัพท์หรือจะใช้วิชาเรียนเวลาตั้งแต่เช้ามาเราเก็บโทรศัพท์แล้วก็คืนตอนเย็นแต่ถ้าระหว่างนี้กิจกรรมที่จะเรียนเนี่ยให้ครูมาเบิกได้เอาได้เป็นอนุญาตนะครับ ต่อไป 2.2 กิจกรรม Home Room Test เรียกว่า HRT อันนี้ทำเป็นโรงแรกในประเทศไทยนะ <coughs> เราก็ยังสงวนลิขสิทธิ์อยู่ ก็คือการทดสอบย่อยในตอนเช้าการที่ให้คุณครูไปพูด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 ในตอนเช้าเนี่ยเหมือนกับโรงเรียนไทยนะถ้าแบ่งครู2คนครูคนหนึ่งก็ไปลงแถวครูคนหนึ่งก็ไปเช็คชื่อ อันนี้ก็ว่ามันไม่ได้มีคุณภาพอะไร แต่เราเอาเวลา15นาทีตอนเช้าเนี่ยเข้าแถวเสร็จอาจจะมีการแจ้งข่าวสารเล็กน้อยแล้วก็นั้นนักเรียนเข้าห้องแล้วครูก็ออกข้อสอบให้นักเรียนฝึกทำ5ข้อตอนเช้า5ข้อบ้าง10ข้อบ้างตามนั้นแล้วก็นักเรียนทำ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  นะครับ ใน1สัปดาห์เราก็ทำ3วันบ้าง4วันบ้างตามปฏิทินที่เราทำไว้ แล้ว วิชาที่สอบปีนี้ก็จะเป็นมีภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็ การอ่านเชิงคิดวิเคราะห์หรือ critical reading ก็คือฝึกการอ่านตีความอะไรอย่างเนี้ย นะครับก็ตอนเช้าในโฮมรูมกิจกรรมโฮมรูมก็จะให้นักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบเพื่อให้นักเรียนคุ้นชินกับปลายทางในการทำข้อสอบกลางภาคปลายภาคแล้วก็ข้อสอบโอเน็ต นักเรียนจะคุ้นชินกับการทำข้อสอบ นะครับ ต่อไปก็ ใน1สัปดาห์ก็จะมีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวกคือกิจกรรมระหว่าง คุณครูที่ปรึกษากับนักเรียน นักเรียนกับคุณครูนี่จะแสดงความเคารพกันหรือจะจัดกลุ่มอะไรในห้องเรียนเขาก็ออกแบบกัน นะครับตามสไตล์ของคุณครูนี่เราไม่บังคับแต่ให้ครูเนี่ยออกแบบให้เกิดความรักความผูกพันกัน บางคนเข้าห้องก็ตับมือต่อมือบางคนก็กอดกันอะไรก็ไม่รู้ของเขาเขาก็ทำแต่เราไม่บังคับว่าคุณจะทำยังไงแต่ให้นักเรียนเกิดความรักความผูกพันกับ คุณครู นะครับไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้ มึงไอ้ตัวนี้หนูมานี่ไอ้ตัวนี้มึงไปโน่นไม่มีแต่ว่าทุกคน จะรักผูกพันเหมือนครอบครัวเดียวกัน นะครับมันจะจัดกิจกรรมวันเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ตรงนี้กิจกรรมก็เรียกว่าห้องเรียนการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ต่อไปการพักระหว่างคาบ5นาที 5 minutes for period คือการตรงเวลาและความรับผิดชอบญี่ปุ่นก็บังคับให้นั่งพอจัดเรียนไปหนึ่งวิชาเนี่ยต้องพัก5นาที5นาทีนี้ถ้านักเรียนไม่ไปห้องน้ำนักเรียนก็เตรียมวิชาต่อไปขึ้นมาที่จะพบกับครูในขณะเดียวกันคุณครูก็ต้องหอบแฟ้มไปแล้วหอบเครื่องมือที่จะสอนไปยืนรออยู่แล้วหน้าห้อง ห้ามเกินเลยวิชาของคนอื่นกัน นะใครสอนเลยของคนอื่นแสดงว่าไม่ได้เตรียมตัว อันนั้นต้องออกให้ลงเป๊ะๆๆแล้วออกไปแต่ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาเก็บข้อมูลอยู่นะบางทีมันก็ไม่ได้นะมันมีบางคนเขามาฟ้องเหมือนกันว่าครูนี่เอาอีกแล้วสอนเกินของฉันอีกแล้ว ทำให้คนอื่นมันเหมือนกับรถไฟที่มันญี่ปุ่นรถไฟเขาตรงเวลา นะครับเอากำหนดเวลานี้ไปกำหนดรถไฟไปกำหนดรถยนต์ไปกำหนดระบบการทำงานทั้งหมด 5 minutes for minute ทุกคนจะต้องตรงเวลา นะครับมันถ้าคุณพลาดเวลาแล้วก็เสียหายหมดทั้งหมดอย่าง ครับ ต่อไป <coughs> การทรงเวลาและความสามัคคี นะพลัดวัน วันก่อนผมเคยอธิบายอาจารย์พิเชษฐ์ไปหนึ่งครั้งแล้วนะว่าใน10นาทีของเขาเนี่ยเขาจะไปล่วงหน้า สมมุติว่านัดเหมือนเรานัดเมื่อกี้นะนัดตี 2เราก็ต้องมาก่อน10นาที แต่ใน10นาทีนั้นเนี่ยเขาจะบวก5ไปก็คือทำให้เร็วไปกว่านั้นอีก นะครับพลัดวัน 2 put power ก็คือการใส่พลังลงไป ใส่พลังในงานในหน้าที่ของเราท่านได้รับมอบหมายจากผู้นำการให้ทำอะไรสักเรื่องฉันต้องทำให้เสร็จ นะจนแบ่งเวลาว่าเวลาของสำหรับตัวของฉันเนี่ย ฉันทำให้เกินก็ได้ฉันทำมาก่อนก็ได้ฉันทำให้เลยไปก็ได้เพื่อให้งานนั้นมันได้คุณภาพ ไม่ใช่ทำโมชั่นหมดเวลาฉันก็ไปหรือข้าวเที่ยงไม่กิน เช้าชามเย็นชามนะ พุท Push power ของญี่ปุ่นนี่น่ากลัวนะเขาใส่พลังนะถ้าขันเป็นโค้ชฟุตบอลเนี่ยโค้ชกีฬาจะเห็นบ้าในพวกโค้ชกีฬาของญี่ปุ่นนะมันจะบ้าพลัง push power มากเขาฝึกซ้อมเด็กจนเห็นไหมฟุตบอลเขาก็เป็นระดับโลก ภายในแป๊บเดียวก็ทำได้เขาใส่พลังไปทำไปจริงๆใส่ทุ่มเทเสียสละไปจริงๆนะครับ ต่อไปก็ rapport ก็คือ rapport ก็คือความสามัคคีทุกคนจะต้องสามัคคีร่วมกันคือความสำเร็จของชนชาติญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเราเอามาใส่ที่นี่ ทีนี้กลยุทธ์ในระดับการยกระดับผลสัมฤทธิ์ผมทำยังไงที่นี่ การประกันคุณภาพตัวชี้วัดเป้าหมายเฉพาะ เช่นผลการสอนรายวิชาของคุณครูแต่ละคนเนี่ย เกรดของนักเรียนรายบุคคลนะต้องไม่ต่ำกว่า2นะ โดยความพยายามคุณจะต้องสอนให้เด็กได้ไม่ใช่สอนไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าได้3ได้4โอเคแต่ส่วนใหญ่ในโรงเรียนของเราจะบังคับว่าก็เด็กคนนี้มันเก่งมันจึงได้ผลการเรียนตามความสามารถของมัน หวนกลับไปดูว่ามันเป็นความสามารถของคุณครูไหม มันถ้าเด็กไม่รู้ในหน้าที่ของใครครับ มันเป็นหน้าที่ของคุณครูเพราะนั้นผมจึงตั้งตัวชี้วัดว่าถ้าคุณจะมาสอนที่นี่คุณต้องนี่นะ คุณต้องสอนเด็กโดยไม่โมเมนะผมรู้ว่าเด็กมีความรู้ไม่ความรู้ตั้งเกรดไว้เลย ต้อง 2.0 ขึ้นไป นักเรียนก็เหมือนกันปรากฏว่า 1.05 1.5 นี่ตกนะถ้ากระตก ในความเป็นจริงไม่ตกใช่ไหมแต่เราคิดว่าถ้าครูสอนในแค่นี้แสดงว่าครูไม่ได้ใส่ใจนักเรียนเลยปล่อยให้เป็นตามยถากรรมครูพึ่งนักเรียน นักเรียนสามารถไม่สามารถพึ่งครูได้เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสามารถพึ่งครูได้ครูจะต้องออกแบบให้นักเรียนได้ตามนี้ นะครับต่อไปผลการเรียนเฉลี่ยของกลุ่มสาระกลุ่มสาระเนี่ยประชุมกันเลยว่ากลุ่มสาระคณิตเนี่ยคุณต้องไม่ต่ำกว่า 2.7 เมื่อรวมค่าเฉลี่ยของนักเรียนทุกคนทุกรายวิชาแล้ว ผมตั้งไว้ 3.0 คณิตบอกว่าไม่ไหว ด้วยความเป็นจริงมันยากใช่ไหมแต่บนความพยายามเขาต่อรองลงมาก็โอเคแต่วิชาอื่นมันควรจะเป็นอย่างนั้นผลการเรียนเฉลี่ยระดับโรงเรียนรายภาครายปีต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 แต่ตอนนี้มันเลยไปแล้วปีนี้ผมตั้งใหม่ว่า 3.00 เพราะนั้นเมื่อครูมีประสิทธิภาพไม่ใช่โมเมนะครูบางคนว่าบายบายมึงเอาแต่ได้ก็ได้กูอยู่ที่กูนี่กูใส่ให้อันนี้ผมจับได้ไม่เอาผมรู้ ไม่ต้องมาทำกับผม ต่อไปค่าเฉลี่ยโอเน็ตทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ผมตั้งไว้ที่ปีนี้เราตั้งให้ครูร่วมกันตั้งครูก็ตั้งเองนะ48 49ไม่ตั้งไม่ถึง50เนาะ ผมบอกว่าอย่าตั้งให้สูงเกินไปแต่ให้มันขึ้นปีละ300 ขีดเช่นว่าปีที่แล้วมัน47ใช่ไหมปีนี้มันน่าจะเป็น48 49หรือ50เอาตั้งไว้ตั้งได้ ตั้งไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อไปการพัฒนาครูอย่างมีเป้าหมาย อันนี้เหมือนกันผมกับผอ.วางแผนกันเพื่อพัฒนาครูอย่างมีเป้าหมายเหมือนกันนี่เป็นกลยุทธ์นะคือประกันคุณภาพการปฏิบัติงานของคุณครูโดยจัดทำพันธสัญญากับผู้อำนวยการ ปีนี้คุณครูแต่ละคนเนี่ยคุณจะมีอะไรที่จะทำให้มันโดดเด่น put the power ขึ้นมาคุณก็เขียนไว้ปีนี้สัญญากับผอ.ว่าผมจะทำเรื่อง1 2 3จะหยิบเอาผลการสอนก็ได้จะหยิบเอานี้ก็ได้ว่าเท่าไหร่ ก็ทำ แล้วผอ.ก็จะรวบรวมว่ามันถึงหรือไม่ถึงไป นะพันธสัญญากัน เป็นการประกันคุณภาพการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต่อไปพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาผมคิดว่าหลักสูตรเราเนี่ยมันต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา คุณครูแต่ละรายวิชาเนี่ยต้องพัฒนาหลักสูตรเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเอาวิชาพื้นฐานกับวิชาเพิ่มเติมเนี่ยคุณเอามาตรฐานมาเรียงแล้วก็ทำว่า มันจะเรียนอะไรจนไปจบจากม.1 จนถึงม.3 เนี่ย คุณมาทำหลักสูตรเองว่าคุณจะสอนอะไรช่วงไหนเวลาก็วัดที่ม.3 ใช่ไหมการจบหลักสูตรของช่วงชั้นเพราะฉะนั้นคุณจะสอนอะไรที่ม.1 สอนแล้วเป็นผลต่อไปเรียนที่ม.2 แล้วจากม.2 ไปเรียนที่สู่ม.3 ที่พร้อมที่จะออกไปเผชิญกับม.4 มาองค์ความรู้ที่นักเรียนจะต้องได้ ไม่ต้องไปรอใคร เราต้องมาพัฒนากลางหลักสูตรและดูว่าฉันจะใส่อะไรลงไปในแต่ละช่วงชั้นในแต่ละชั้นเรียนชั้นม.นะครับต้องพัฒนาไปเรื่อยๆตรงนี้หลักสูตรต้องปรับเปลี่ยนทุกปีก็ครูเขารู้ว่าปีที่แล้วฉันสอนนี้มันยาวเกินไปปีนี้ มันน่าจะเรียนรู้ว่าตัดให้สั้นใช่ไหมให้เหลือกี่ชั่วโมงเหลือกี่คาบได้อันนี้มันตกไปแล้วต้องเพิ่มก็ไปหน่อยนึงปีนี้เขาก็จากการเรียนรู้เป็นพลวัต นะครับต่อไปการปรับเปลี่ยนการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ในเมื่อ นั่งฟังจดเนี่ยมันไม่มีความหมายสำหรับประเทศนี้แล้วประเทศในโลกแล้วนะ คุณจะทำยังไงการสอนให้นั่งสอนให้ฟังสอนให้จดเนี่ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ รูปแบบนี้มันครูต้องมาเปลี่ยนลักษณะเป็นอย่างนี้หนึ่งจัดการเรียนการสอนเชิงรุกที่เรียกว่า active teaching and learning เนี่ย โดยความเป็นจริงแล้วมันยังไม่สามารถทำได้มันเป็นคำสวยหรูแต่ที่พยายามที่จะทำให้ครูเนี่ย ปฏิบัติออกแบบการเรียนการสอนให้เกิดการปฏิบัติเกิดขึ้น นะครับจึงเป็น active teaching and learning 2การเป็นโค้ชโครงงาน coaching ใช่ไหมเราไปอบรมกันมาแล้วโค้ชโค้ชโค้ชแต่อบรมแล้วตั้งไว้หลังรถผู้บริหารก็ใส่ไว้หลังรถครูก็ไม่รู้มาถึงโรงเรียนก็เหมือนเดิม ใช่ไหมครับ สามส่งเสริมความสามารถพิเศษนักเรียนครูที่นี่ต้อง ถ้าสอนรายวิชาคุณต้องส่งนักเรียนออกไปแข่งขันทักษะนะไปฝึกทักษะให้ได้และไปคว้ารางวัลมาให้ได้ ให้นักเรียนคว้ารางวัลนี้นักเรียนที่นี่ไม่เหลือเลยนะเพราะว่าเรามีน้อย <laughs> ก็ได้ทำงานทุกคนได้ทุกคนต่อไป การดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านวิชาการ เด็ก เด็กที่มันมีปัญหาทางด้านการเรียนนะครับคุณจะช่วยเขาได้ยังไง นะในระบบดูแลการเรียนรู้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและระบบกิจกรรม3อย่างนี้มันต้องสัมพันธ์กัน เด็กที่มีปัญหาในเรื่องของการเรียนเรียนแบบนี้ไม่ได้คุณต้องหาวิธีการแบบไหนมาเรียนดูมันก็จะเข้าเป็นการช่วยเหลือเขา รูปแบบนี้ไม่ได้ ทำข้อสอบเดี่ยวไม่ได้ทำข้อสอบกับคนอื่นได้ไหม แล้วก็ถามซ้ำว่าเขาเข้าใจได้ไหมเด็กบางคนตอบก็เขียนไม่ได้ตอบไม่ได้คุณสัมภาษณ์เขาได้ไหมว่าเขาเข้าใจไม่เข้าใจ นะครับ ก็ทำแบบนี้นี่คือการช่วยเหลือด้านวิชาการ 5การจัดกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมนี่แหละสำคัญแต่ที่เราถูกโจมตีอยู่นะที่นี่ผู้ปกครองโจมตีหลายคนว่า ผู้ปกครองยังหวังให้ลูกก็ไปสอบไงเขาเลยบอกว่าต้องนั่งฟังโจทย์เรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ย8x8เนี่ยต้องอยู่กันเกือบตายอยู่แบบนี้ อย่างที่โรงเรียนทั่วไปเห็นไหมครับเรียนในห้องเรียนไม่พอไม่เชื่อครูก็ไปเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์รถติดกันเต็มเมืองเพราะโรงเรียนใหญ่มากใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาจาก13 14อำเภอมา จมอยู่ในนครทั้งนั้นเลย ซึ่งที่นี่ผมบอกไม่ต้องไปเรียนพิเศษ ครูไม่ต้องกักความรู้ครูต้องสอนให้เด็กได้เต็มที่แล้วเด็กจะได้สบายใจ เพราะฉะนั้นคนที่ไปเรียนพิเศษก็คือลูกคนมีตังค์ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ให้เด็กไปนั่งอยู่หน้าจอตึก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 บางคนก็ไปนั่งเล่นอยู่นี่แหละ เพราะมันเรียน on board นี่ครับ ครูที่บรรยายก็มีน้อยบรรยายเหนื่อยเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนครูอุเห็นไหมแกก็เพิ่งออกมายอมรับว่าแกนี่ทำบาป เคมีอุอะครับ เพราะแกสอนอัดเทปไว้แล้วแกได้เงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน เพราะเด็กเท่ากันไปนั่งเปิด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 เนี่ยแกจัดไว้ในข้อมูลแล้ว on board คุณอยากเรียนรู้ก็ไปเปิดดูฉันเนี่ย แกเลยบอกว่าฉันเนี่ยบาปต้องทำบุญนะเดี๋ยวนี้ ครูลิลลี่เนี่ยเลิกแล้วเห็นไหม แกบอกว่าแกทำบาปมามากหลอกเด็กมาหลอกคนมานะครับทีนี้ ต่อไป 3.3 การสัมมนาสรุปงานประจำปี เพื่อการเสริมแรงบวกคุณครูเราก็จะไปสัมมนากันไปสรุปงานกันและให้คุณครูรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบปีว่าคุณมีอะไรเด่นตามนโยบายโรงเรียนบ้างไหม แล้วเราจะได้รู้ว่าคุณมีจุดเด่นอะไรและคุณจะต้องแก้ไขจุดด้อยอะไร นะครับนโยบายและทิศทางของโรงเรียนที่จะมีใหม่เนี่ยก็ได้แจ้งให้เขาทราบในที่ประชุม นะครับ ต่อไปก็4แนวคิดทฤษฎีที่นำมาใช้ที่ ในการบริหารวิชาการก็คือ1ศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา นะครับ เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา2ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็โอเคที่เรารู้อยู่นะต่อไป การจัดการคุณภาพแบบญี่ปุ่นก็วงจรเดมมิงเองก็คือ PDCA แต่ว่าเราเติม R เข้าไปด้วยก็คือให้รายงานมาด้วย ให้รายงานมาด้วยก็คือ report ใช่ไหมครับ Plan Do Check Action แล้วก็ Report มาด้วย ประเทศไทยเนี่ย Plan ก็คือวางแผนใช่ไหมเป็นโครงงาน do ก็เอาโครงงานไปปฏิบัติใช่ไหมครับ C ก็คือเช็คใช่ไหมก็ประเมิน A ก็คือเป็น action นะแต่เอานำผลการประเมินมาใช้ในปีต่อไป แต่ที่จริงในวงการที่มันจริง ๆ ของเดมมิงก็คือตัว P นี่ก็คือขั้นตอนของการปฏิบัติงาน Do ก็คือ การปฏิบัติตามขั้นตอน C ก็คือเช็คเช็ค D กับเช็ค P ว่าโอเคไหม แล้ว action ก็คือการปฏิบัติ ที่เห็นชัดที่สุดที่ใช้วงจรเดมมิงก็คือในแพทย์นะครับ ก่อนที่เขาจะรักษาเขาจะผ่าตัดคนเนี่ย เขาจะต้องวางแผนเป็นขั้นตอนใช่ไหมหนึ่งทำอะไร สองทำอะไรสามทำอะไรนะครับ แต่ที่นี่ผมก็เลยพยายามที่จะให้ครูทำความเข้าใจว่า คุณต้อง report นะรายงาน ครับ ต่อไปความมีวินัย การจัดการมีสามการให้เกียรติเคารพตนเองและผู้อื่น อันนี้คือหัวใจสำคัญที่เรากำลังวิจัยเพื่อจะให้เป็นต้นแบบของสชอยู่นะสชได้มอบหมายให้โรงเรียนเนี่ยทำพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน 3 ตัวก็คือความมีวินัย การให้เกียรติเคารพตนเองและผู้อื่น แล้วก็ ความรับผิดชอบและความสามัคคี อันนี้ถ้าเราทำปีนี้ถ้าจบการวิจัยแล้วก็ยืนยันเชื่อมือได้ก็ให้เขามาดูโรงเรียนได้ โรงเรียนที่จะร่วมมือการพัฒนาแนวทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมา แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะ เพราะลูกไทยก็ทำยากอยู่ ลูกโอทั้งนั้น <laughs> นะครับ ต่อไป43ทฤษฎีที่ใช้อีกหนึ่งก็คือพีระมิดการเรียนรู้ learning pyramid เห็นไหมครับของเอ็ดการ์เดล การเรียนรู้ที่เกิดผลที่นี่ครูที่นี่ผมจะให้เริ่มต้นที่ create นะครับคือการเรียนรู้การทำงานเป็นทีม เพราะข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับ บรรยายเนี่ยมันจำได้ 5%อย่างที่ผมบรรยายเนี่ยท่านกลับไปท่านได้เมื่อนี้เขาพูดอะไรนะ ได้แค่นิดเดียวแค่นั้นเอง แต่ถ้าท่านกลับไปแล้วท่านไปออกแบบอธิบายกลุ่มมันได้ถึง 50แล้วลงมือปฏิบัติมันได้ 75 แล้วต่อไปก็ สอนคนอื่นนะอันนี้ก็เหมือนหมายความว่าการ remember หรือการจำนะครับ ใช้แนวคิดทฤษฎีนี้ออกไปใช้ ถ้าเหมือนที่จริงขงจื้อก็พูดไว้ตั้งนานแล้ว 2,000 ปีแล้วไอ้นี่ หลักคิดนี้ที่เป็นสากลเนี่ยนะครับยูเนสโกเอาไปใช้เนี่ยนะครับ มันเป็นหลักคิดของขงจื้อ คนเราต้องเรียนรู้ คนที่เรียนรู้แล้วต้องเรียนรู้อีก ใครที่ไม่ได้เรียนรู้ต้องเรียนรู้ นะครับนี่ขงจื้อเป็นคนคิด อันนี้ก็เหมือนกันทฤษฎีนี้ก็เหมือนฉันเห็น แล้วฉันลืม ฉันเดินผ่านไปวันนั้นฉันเห็นอะไรตรงไหนนะ แล้วก็ฉันลืมใช่ไหมครับ ฉันได้ฟัง ถ้าฉันฟังเขาฉันก็จำได้อยู่นะ แต่ถ้าฉันได้ทำได้ลงปฏิบัติ ฉันจะเข้าใจ นี่ทฤษฎีของจื้อเอง นะครับ ต่อไปทฤษฎีสุดท้ายที่เราใช้อยู่ที่นี่ก็คือการสร้างองค์ความรู้ของซีโมปาเพิร์สหรือของซึ่งปรับจาก ชอน ปีเก้นะครับ คือการสร้างองค์ความรู้ตรงนี้สำคัญถ้าครูจะไปสอนนักเรียนที่ว่า active teaching and learning นะครับจะใช้ตัวนี้นะครับ จะเริ่มต้นด้วยเห็นไหมที่คุณครู แต่ constructivism คือทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ ที่อาจารย์ซีมัวร์ ปาเพิร์สจาก Michigan Institute นะครับเทคโนโลยี MIT เนี่ยเป็นสถาบันที่สอนคนเก่งที่สุดในโลกขณะนี้ ที่เรื่องของการพัฒนา โลกพัฒนาเทคโนโลยีอะไรต่างอยู่ที่ MIT นะไม่ใช่ฮาร์วาร์ดก็จะผลิตคนอีกรูปแบบหนึ่งแต่ MIT เนี่ยผลิตคนทางด้าน disruption เนี่ยก็เรียกว่า disruption ที่ผลิตอะไรขึ้นออกมาอย่างเงี้ยจะอยู่ในนี้ นะ ท่านเห็นไหมครับว่าตอนนี้จาก constructionism จากทฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยนะของสร้างความรู้ก็จะมาเป็น authentic activity ก็คือ จะได้มีกิจกรรมแท้คุณครูต้องหาจากหลักสูตรใช่ไหมครับคุณครูก็ต้องมาทำกิจกรรมที่แท้จริงให้ได้ว่าเหมาะกับนักเรื่องนี้นักเรียนคนนี้ ใช่ไหมครับและต่อไป ก็มุมมองของนักเรียนว่าจะเราพูดเรื่องนี้นักเรียนมันต้องมีมุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกแบบ การประเมินแท้เหมือนกัน authentic assessment ก็คือการประเมินอะไรที่เหมาะสมที่สุดเลือกมาใช้ให้เหมาะสมการประเมินมันมีรูปหลากหลายใช่ไหมครับ ต่อไปก็ innovation curriculum ก็คือหลักสูตรนวัตกรรม คือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนที่ท่านวิธีการสอนเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนที่มันจะโชว์นักเรียนเราเรียกว่า innovation วิธีคิดวิธีปฏิบัติหรือสิ่งประดิษฐ์ที่เราคิดประกอบหลักสูตรเรียกว่า innovation ต่อไปก็ ถ้าครูทำแบบนี้ได้ ผลงานของคุณครูเราเรียกว่า active teaching คือเตรียมที่จะไปจัดการเรียนการสอนเห็นไหมครับต่อไปก็ลงมาที่นักเรียนพอท่านไปจัดการเรียนการสอน นักเรียนก็จะถ้าเรียนไปตามรูปแบบที่เราออกแบบเขาเรียกว่า active learning ก็จะเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเชิงรุกหรือเชิงปฏิบัติ นะครับ นักเรียนได้ปฏิบัตินะครับ ต่อไปเริ่มต้นการเรียนทำอะไรครับ sparking ก็คือการจุดประกายความคิดให้กับนักเรียนเหมือนกับนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ จุดประกายความคิดต่อไป searching ก็คือนักเรียน ทำการสืบค้นข้อมูลหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่อไป studying ก็คือการลงมือทำ นักเรียนได้ลงมือทำ ต่อไป summarizing ก็คือการสรุปข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับองค์ความรู้เมื่อได้สรุปข้อมูลองค์ความรู้แล้วนักเรียนก็ไป show and share ก็ไปสื่อสารและนำเสนอกันหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตรงนี้มันก็จะกลับไปสู่วงจรว่าถ้านักเรียนสร้างองค์ความรู้ได้ จาก ครูทำได้นี่ก็คือกระบวนการเรียนสำเร็จ ใช่ไหมครับนี่คือแนวคิดทฤษฎีของการสร้างองค์ความรู้ นะครับซึ่งไม่ยากถ้าไม่ยากถ้าได้ลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับก็ ขอบคุณครับยังมีเวลาอีก15นาทีแล้วว่าที่จริงว่าจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วไปชั้นเรียนเชิญครับถ้ามีอะไรสงสัยเชิญถามได้ครับอาจารย์
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่